พื้นที่อันห่างไกลโพ้นแห่งถิ่นทุรกันดารทางตอนใต้ ความรู้สึกนี้ ยา การก้าวผ่านที่สมบูรณ์แบบความรู้สึกที่เต็มไปด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณนี้ และด้วยระดับโลกขั้นสุดท้ายตอนนี้ฉันเกรงว่าฉันจะแข็งแกร่งกว่าชีวิตก่อนหน้าของฉันกว่า3เท่า ตามการคำนวณของสถานะนี้ ฉันควรจะสามารถออกแรงได้ถึง5เท่าหรือแม้แต่10เท่าของพลังการต่อสู้ของชีวิตก่อนของหน้าของฉัน เมื่อฉันอยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์ ซ่งหยุนเซียน นายพลดวงดาราวิญญาณระดับโลกขั้นสุดท้าย โอ้ แม้ว่าจะมีสัตว์ร้ายจำนวนมากมารวมตัวกัน พวกมันก็ไม่สามารถแม้แต่จะทำลายผ่านรูปแบบการป้องกันระดับสวรรค์ขนาดเล็กได้ โชคดีที่ฉันใช้รูปแบบการป้องกัน3ชั้นเป็นเวลาทั้งวัน พวกมันไม่สามารถทะลุผ่านชั้นนอกได้ด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าฉันจะกังวลโดยเปล่าประโยชน์ ได้เลย ได้เลย มันหายากมากที่วัตถุดิบจะมาหาถึงหน้าประตูบ้านด้วยตัวเอง เฮ้อ แก โบร โบร นายพลดวงดาราวิญญาณ สร้าง นายพลดวงดาราวิญญาณลิปโป้ นี่ระบบ Star Master System ขอกรงเล็บที่สั่นสะเทือนท้องฟ้า2อันจะได้ไหม ติง การเพิ่มอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับโฮสต์กรงเล็บที่สั่นสะเทือนท้องฟ้าคูณ2อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามาโปรดให้ความสนใจกับการใช้พลังงานวิญญาณ ตอนนี้ฉันเกือบจะสามารถใช้ทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ได้แล้ว เอาละ จากนั้นลองรวมอาวุธยุทโธปกรณ์ของลิปโป้กับทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ กรงเล็บที่สั่นสะเทือนสวรรค์2เท่า เทคนิคการต่อสู้ขั้นสวรรค์ ทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ ระบำทำลายสวรรค์ ตุ่ม ฮึ ไม่นึกเลยว่าท่านี้มันจะเจ๋งได้ขนาดนี้ มาลองผสมผสานกับทักษะการต่อสู้อื่นๆดูดีกว่า เหมือนกับว่าเทคนิคของสวนเจียเว่ย กรงเล็บคู่ฟ้าถล่มบวกเทคนิคของซวนเจียเว่ย ทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์7คลื่นสวรรค์ เพื่อไม่ให้คริสตัลของแกนกลางสัตว์ร้ายเสียหาย จึงลดความแข็งแกร่งลงเล็กน้อยเหลือ 70% ฉันคาดว่าพลังไม่รุนแรงเกินไปนะ แกนกลางมาหาฉันทั้งหมด มันวิเศษมาก ขอให้มีประโยชน์สำหรับตอนนี้นะ สิ่งที่ไร้ประโยชน์สามารถขายให้กับองค์ชายรองได้ และพวกเขาจะสามารถแลกเปลี่ยนได้มากกว่า 1,000 ล้าน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ นั่นสินะ องค์ชายรองไม่มีเงินแล้ว งั้นข้าต้องหาคนที่รวยกว่า ฉันไม่รู้ว่าหอการค้าหงจะรับสินค้าชุดนี้หรือไม่ ลืมมันไป เรามาเก็บเข้าที่พื้นที่ระบบกันก่อนดีกว่า
Roll.
เอาละหยุดหอนได้แล้ว ถึงตาแกแล้ว
Roll.
ไม่นานมานี้ฉันถูกบังคับให้ใช้กลเม็ดเล็กๆเพื่อต่อสู้กับมันอย่างหนัก แต่ตอนนี้ฉันสามารถเผชิญหน้ากับมันได้อย่างเต็มกำลังแล้ว คริสตัลหลักของสัตว์ร้ายระดับสวรรค์ของดีนี่สามารถใช้เสริมความแข็งแกร่งให้กับเครื่องจักรที่ผลิตจำนวนมากได้ มีโอกาสที่จะได้รับให้มากกว่านี้ ฮ่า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 นี่ฉันอยู่นอกพื้นที่สัญญาณหรอ ฉันไม่รู้ถ้าดินกูส่งเครื่อง Mass Production ไปให้ตระกูลซ่งอย่างที่ฉันบอกแล้วก็ เป็นเวลา5 วันแล้วและฉันเหลือเวลาไม่มากแล้ว ไปที่เมืองทะเลทรายก่อนและทำธุระให้เสร็จ มันค่อนข้างไกลจากที่นี่ เพื่อไปยังเมืองทะเลทราย ถ้าฉันสามารถใช้เชาเหรินบินได้ มันจะเร็วกว่ากระสวยหลายเท่าตัว นี่ Star Master System คุณซ่อมเชาเหรินให้ฉันเสร็จแล้วหรือยัง 100 ไมล์นอกเมืองทะเลทรายเขตต้องห้าม ฉันรู้สึกได้มันเป็นคลื่นระดับเทพจริงๆ นั่นไม่ได้หมายความว่าบรรพบุรุษจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างนั้นหรอ ถูกต้องแล้วลุงฟ้าตระกูลหูหยานของเราต้องได้รับสมบัติล้ำค่าระดับเทพนี้ การเดินทางมายังเมืองทะเลทรายนี้ช่างคุ้มค่าจริงๆ จินโช ฉันหวังว่าเราจะสามารถตกลงกันได้ โนบุยูกิ นายน้อยของตระกูลหูหยานอาณาจักรระดับล่าง หูหยานหนึ่งในสี่ผู้อาวุโสผู้พิทักษ์ตระกูลหูหยานระดับสวรรค์ชั้นต้น โชคดีอย่างที่คุณทราบตระกูลใหม่ของเราได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มมีหลุน ไม่มีเงินขาดมือ ทายาทคนแรกของตระกูลใหม่ ไม่ต้องกังวล หากคุณทำข้อตกลงกับตระกูลหูหยานของฉัน คุณจะไม่เสียเงินอย่างแน่นอน ฮ่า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 น่าตื่นเต้นจริงๆ ในเวลาเดียวกันอีกด้านหนึ่งในเมืองทะเลทราย ถนนมิดทาวน์ลองดูสิ นายท่านทาสที่ถูกจับใหม่สดๆ ราคาเริ่มต้นเพียง 800 เท่านั้น ภายในโรงเตี๊ยมข้างถนน สุภาพบุรุษท่านนี้ประมูล 12,000 มีราคาสูงกว่านี้หรือไม่ มีราคาสูงกว่านี้หรือไม่ 12,000 คนที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามขายแล้ว เหิม นั่นมันออร่าครึ่งปีศาจที่ฉันเคยรู้สึกได้ในตอนนั้น มันคือปีศาจจากเผ่าพันธุ์เงือกอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่คิดว่ามดจากอาณาจักรหลงไห่จะปรากฏตัวที่นี่ด้วย เมืองทะเลทรายสมบัติระดับเทพครั้งนี้เป็นการรวมตัวเสือและมังกรจริงๆ